เมื่อชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นต่อ อย่าได้รอนั่งเฝ้าเรื่องสิ้นหวัง ตราบชีพนี้ลมหายใจเข้าออกยัง มีความหวังทุกวินาทีเดินก้าวไป บ้างนั่งท้อ ร้องขอความช่วยเหลือ บอกไม่เชื่อเรื่องทำตัวสร้างเป้าหมาย บอกเรื่องจริงมึงไม่เชื่อ ยากสอนควาย ไอ้ชิบหายรถหมดมันยังมีค่าตอนลงควร ทำตัวเองให้มีค่าคนเข้าหา ใช่แค่มาขอโอกาสไม่สร้างขวัญ ทำไม่ได้ทำไม่เป็นสอนให้ควัง อย่าแค่ควังลองทำตามมึงได้รวย มีสวนยางใช้พาราไวท์ให้ยางออก เป็นกระบอกส่งเสียงให้มากหลาย ยางออกดีเปอร์เซ็นต์เยี่ยมกรีดง่ายได้ เก็บน้ำขายเดินยิ้มได้ต้นยางสมบูรณ์ พาราไวท์คือปุ๋ยน้ำไม่ออกเวอร์ ใครพบเจออยากใช้ตามต้นยางสวย ยางออกดีคืนทุนเร็วเห็นทางรวย เป็นตัวช่วยแทนปุ๋ยเม็ดที่แสนแพง เมื่อใช้ดีเป็นตัวแทนยิ่งดีนัก คนรู้จักติดต่อซื้อรายได้สวย เพิ่มความสุข เพิ่มรายได้เลิกจนรวย ยิ้มสวยๆ โพสต์คลิปขายออนไลน์ อยากสำเร็จต้องเชื่อคนสำเร็จสอน เพราะทุกตอนมีเรื่องราวให้ศึกษา อยากจะรวยต้องทุ่มเท แบ่งเวลา สอนเกิดค่าเมื่อทำตามสำเร็จเอ้ย